สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวต้มทรงเครื่อง วิธีทำก็ง่ายสวยงามน่ารับประทานอิ่มสบายท้องกันเลยครับ วันนี้เราใช้หมูบด ข้าวสวย กุ้งแห้ง และเห็ดหอมแห้งแช่น้ำแล้วจนนุ่ม กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลทราย และพริกไทยป่น ต้นหอมและขึ้นช่ายซอยครับ กระเทียมสับเจียวให้เหลืองหอมตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักออกเหลือไว้เล็กน้อยครับ ใส่หมูบดลงไปผัดให้เข้ากันครับ ยีให้กระจายกัน พอหมูเริ่มสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยครับ พริกไทยป่นครับ เติมเห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้แล้ว ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีทุกอย่างสุกชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพักไว้ครับ ตั้งน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้เดือด เติมเกลือป่นเล็กน้อย ต้มไปจนข้าวนุ่มและบานตามชอบแล้วก็เติมกุ้งแห้งลงไปครับ เติมหมูบดที่เราปรุงรสไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รสชาติจะได้กระจายไปทั่ว ตั้งไปจนเดือดสักครู่ก็ปิดเตาพร้อมรับประทานได้ครับ เครื่องแน่นๆน่ารับประทานมากครับ เมนูง่ายๆจะทานในมื้อเช้าแบบเร่งด่วน หรือเป็นมื้อเย็นแบบอิ่มสบายท้องก็ได้เลยครับ โรยต้นหอมและขึ้นช่ายซอย ตามด้วยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมครับ ข้าวต้มทรงเครื่องของเรารสชาติอร่อยกลมกล่อม ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ